สวัสดีครับผมชแนลของสุเดชนะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตกันนะฮะกับ CryptoTab นะฮะที่ซื้อ Cloud.Boost ไปคูณสิบว่า ตอนนี้ระยะเวลาประมาณสักสามเดือนยังไม่ถึงสามเดือนหรอกเพราะว่ามันจะครบประมาณวันที่สี่ เดือนแปดนะฮะถึงจะครบสามเดือนเต็มวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะมาดูข้อมูลกันนะฮะ ที่ ขุดได้ไปเท่าไหร่นะฮะเป็น ค่าตรงนี้ อันนี้ก็เป็นค่าของที่ ท่านที่กด อยากอยากลองอยากลองอยากลองขุดดูนะฮะ อันนี้ก็มีเพิ่มอยู่สักยี่สิบแปดคนนะณถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าค่าไม่ได้ขึ้นอะไรนะยังขึ้นเป็น ไอ้เลขห้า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 นั่นนะคือค่าที่เขาขุดอยู่นะฮะนี่ ตอนนี้ผมเปิด capture หน้าจอมันก็เลยลดเหลือประมาณ เก้าพัน นะฮะอันนี้ที่ขุดมาได้เดี๋ยวลองคูณดูเล่นๆนะฮะแปดสิบสามนะฮะแปดสิบสาม ดอลลาร์นะที่คิดเป็น ยู เอส แต่จริงๆแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงตามค่า บี ที ซี นะตอนนี้มันไม่ได้ตรงไม่ได้ตรงอ่ะตอนนี้ผมแลกเมื่อก่อนนี้เอาแปดสิบสามคูณสามสิบห้าก็ได้ สองพันเก้าร้อย นะฮะอันนี้คร่าวๆจริงๆแล้วมันได้เยอะกว่านี้อยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมแลกบางช่วงที่เป็นช่วงแรกเนี่ยไอ้ค่า บี ที ซี มัน อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เลยนะฮะประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ ก็ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆประมาณนั้นอันนี้สำหรับวันนี้นะจริงๆมันจะครบวันที่สี่นะฮะแต่ว่าเหลือประมาณทั้งกี่วันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าวันประมาณอีกเก้าวันนะฮะอีกเก้าวันก็จะ ครบนะฮะ ตอนนี้ที่ขุดได้ก็ลองดูคร่าวๆไปแล้วกันนะฮะสำหรับการคูณสิบอันนี้อย่างที่บอกฮะใช้ ซี พี ยู อ่า Core ไอ เก้า นะฮะ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เอฟ นะฮะที่ที่ขุดอยู่นะฮะสำหรับ CryptoTab คูณสิบนะฮะผมคูณสิบ หกเดือนอันนี้คือสามเดือนแล้วได้เท่านี้นะฮะใคร ก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันนะฮะว่ายังไงแต่จริงมันค่าขึ้นอยู่กับ บี ที ซี นะฮะ บี ที ซี ขวามือนะราคามันจะขึ้นเปลี่ยนแปลงไปตามนั้นจริงไม่ได้ตรงนะต่อปัจจุบันนะฮะก็โอเคครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันในคลิปต่อไปนะครับ